ฝนตก ฝนตก ตกแรงซะด้วย บรรยากาศมาเก็บข้าวครับผม มาเก็บข้าวขึ้นรถ เพื่อจะนำไปปลูก ยังไม่เปิดผ้าคลุมครับ สองคันรถหกล้อนู่นอีกคันหนึ่งอยู่ข้างหลังมีเพื่อนไทยด้วยกันสามสี่คน ดูครับ บรรยากาศทำงานเมืองนอก ฝนตกก็ต้องสู้ พักเหนื่อยไม่ได้ ชุดกันฝนเถ้าแก่กำลังไปหามาให้อยู่ บรรยากาศโดยรอบ ที่พักฟรีข้าวฟรีอาหารฟรีค่าแรงวันละพันสามพันสี่ครับผม